DJI สาขา Fashionisland สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบโหมดกันสั่นของไม้ OM6 แล้วก็ OSMO Pocket 3 กันนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ตัว Pocket 3 นะคะ Pocket 3 ก็จะมีโหมดการกันสั่นทั้งหมด 4 โหมดค่ะ มี Follow ค่ะ มี Tilt Lock มี FPV แล้วก็ FPV ที่เป็น T คว่ำแบบนี้นะคะ ส่วนไม้ OM6 ก็จะมี Follow ค่ะ Tilt Lock FPV แล้วก็ Spin ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ตัว Pocket 3 นะคะ แล้วก็โหมดที่จะใช้งานก็คือจะเป็นโหมดติดตามค่ะ ตัวโหมดติดตามนะคะ เหมาะสำหรับการถือถ่ายแบบทั่วไปนะคะ เน้นเป็นการถือถ่ายกับบุคคลหรือว่า walk นะคะ ก็จะติดตามข้อมือนะคะ แพนซ้ายขวาแบบนี้ตามข้อมือค่ะ แล้วก็ก้มเงย ส่วนไม้ OM6 ก็จะติดตามข้อมือแบบนี้นะคะ ก้มเงยตามข้อมือแบบนี้เลยโหมดถัดมาค่ะ Tilt Lock ค่ะ Tilt Lock จะใช้ในสถานการณ์ที่อยากรักษามุมมองของตัวกล้องให้อยู่ในระดับสายตาค่ะ ก้านของตัว gimbal เนี่ยก็จะล็อกแกนก้มเงยไว้ แต่ว่าเวลาเรา pan ซ้ายขวานะคะ ก็ยังหมุนตามข้อมือแบบนี้อยู่ค่ะ ส่วนการก้มเงยหรือว่าเอียงซ้ายขวาเนี่ยตัวกล้องก็จะรักษาระดับมุมมองให้อยู่ในระดับสายตาแบบนี้ค่ะ และไม้ OM6 ในโหมด Tilt Lock เองก็หมุนตามข้อมือเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะรักษาการก้มเงยแล้วก็เอียงซ้ายขวาแบบนี้ให้เหมือนเดิมเลยค่ะ และโหมดถัดมาค่ะ โหมด FPV นะคะ ตัวก้านของตัว gimbal เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะคะ ตามการหมุนของข้อมือเราเลยค่ะ จะใช้ในสถานการณ์ที่เราอยากถ่ายวิดีโอให้มีความสมจริงค่ะ มีมุมมองที่เหมือนกับที่ตาเราเห็นนั่นเองค่ะ หรือว่าโหมดที่เป็น First Personal View นั่นเองค่ะ และไม้ OM6 ของเรานะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่ตามข้อมือแบบนี้เลยได้อย่างอิสระนะคะ ทำงานร่วมกันทั้งหมด 3 แกนได้เลยค่ะ และโหมดสุดท้ายค่ะ Spin Mode Spin Mode เนี่ยจะใช้งานร่วมกับตัวจอยสติ๊กนะคะ เพื่อหมุนตามทิศทางที่เราโยกจอยสติ๊กค่ะ หมุนซ้ายไปทางด้านซ้าย แล้วก็หมุนขวาไปทางด้านขวาแบบนี้นะคะ ส่วนในตัว Pocket 3 นะคะ Spin Mode จะอยู่ในเมนูทางด้านซ้ายมือตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีเมนู Spin Mode ขึ้นมาแบบนี้ มี 90 องศาแล้วก็ 180 องศาค่ะ 90 องศานะคะ ตัวกล้องก็จะมีการหมุนทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา กดจอยสติ๊กเพื่อหมุนตัวก้าน gimbal แบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วน 180 องศานะคะ ตัวกล้องจะทิวขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ใช้ในสถานการณ์ที่มีการดึงเข้าดึงออกแบบนี้ค่ะ กดจอยสติ๊กนะคะ ตัวกล้องของเราก็จะทำการหมุนแบบ 180 องศาค่ะ อันนี้จะเป็นวิดีโอตัวอย่างของ Spin 90 องศาและ 180 องศาค่ะ